ถ้าใครยังจำกันได้นะคะ เมื่อกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ศาลสั่งจำคุกพระเอกดังเติ้ล ธนพล สอง ปี หก เดือนนะคะ โดยโทษจำคุกไม่รอลงอาญาข้อหาลักทรัพย์ หลังจากลอบดึงไฟหลวงมาใช้ในคาแคร์ของตัวเองที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะยื่นคำร้องเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ ซึ่งศาลก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ ระหว่างอุทธรณ์ได้ วางหลักประกันเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท และสู้คดีต่อไปค่ะ
ล่าสุดนะครับมีจดหมายรายงานว่าศาลจังหวัดธัญบุรีได้มีคำสั่งให้ยึดทรัพย์ที่เป็นของเจ้าตัวทั้งบ้านและโฉนดที่ดินในจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยที่มาที่ไปของการยึดทรัพย์ในครั้งนี้คืออะไรครับก็คือคุณเติ้ล ธนพลเนี่ยได้มีการเอาโฉนดที่ดินดังกล่าวไปค้ำประกันกู้กับธนาคารเป็นจำนวนมากถึง สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น บาทตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นู่นเลยนะฮะ อย่างไรก็ตามครับในเวลาต่อมาคุณเติ้ลกลับไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามสัญญาเงื่อนไขการกู้ กระทั่งมีหนังสือทวงถามออกมาในเดือนมีนาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพบว่าในตอนนั้นนะครับเจ้าตัวมียอดหนี้รวมประมาณ สี่ล้านสองแสน กว่าบาทก่อนจะนำมาซึ่งการประกาศยึดทรัพย์สินดังกล่าวครับ
ล่าสุดนะคะทีมข่าวได้ติดต่อไปยังคนใกล้ชิดเพื่อสอบถามความเป็นจริงนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงหรือไม่ก็ได้ข้อมูลว่าตอนนี้ทราบข่าวแล้วนะคะแต่ต้องขอคุยกับหนุ่มเติ้ลก่อนหากมีข้อมูลและรายละเอียดที่ชัดเจนแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งเพราะตอนนี้เจ้าตัวนั้นติดถ่ายงานอยู่งานนี้เราคงต้องรอให้เจ้าตัวนั้นออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกทีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ